สวัสดีครับพี่น้อง มามามาเด้อกินข้าวเด้อมื้อนี้หิวข้าวแห้งมาจากเฮ็ดงานนะคะเบิ่งดู ต้มเส้นโคตรผักนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่แต่ผักตะมีกับลูกชิ้นปลาเนาะแล้วก็ปีกไก่เนาะค่ะ ทุกคน เอาน้ำอัน เอาน้ำต้มตีนไก่โอ้ยตีนไก่ว่าซั่นปีกไก่ <laughs> เด้อจ้าทุกคนค่ะ มามามาบ่บ่หลายใหญ่ห่างมากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอย่าว่าจังสันจังสีเด้อมื้อนี้มาฟ้าวแห้งมันยังดอกออกจากโรงงานมามือสั่นโทโทเท้าหิวข้าวหิวน้ำนะคะ มาฮอดนี่แหละทุกคนค่ะ เบิ่งแกงเส้นโคตรผักนะคะ เอาผักทุกชนิดลงไปใส่เลยนะคะ มีหยังแหน่มีถั่วงอกแล้วก็อันกะหล่ำนะคะ ที่มือได้ใส่แล้วก็หัวหอมผักชีแค่นั้นแหละค่ะ นี่ละแนวสิห้อยอีกรอบหนึ่งปรุงเครื่องแล้วนะคะ ทุกคน ปรุงเรียบร้อยแล้วจักข่อยสิตักหมองได้เริ่มต้น <laughs> ว่าแม่นน้อยเด้อทุกคนค่ะมื้อนี้มาพระส่วนกินแล้วก็เอ่อเว้าไปพร้อมเนาะค่ะ เอาบรรยากาศทั้งซี่แหละทุกคนเมื่อวานนี่เอ่อฮ้อนแห้ง กินหยังก็บ่ได้นะคะฮ้อนๆมาเมื่อนี้ฝนห่วยมาเอาอีหยังฟ้านะคะ ฟ้าฝนบ่เป็นใจซะเหลือเกินสิอยู่ธรรมดาก็อยู่บ่ได้ บาดต้องหาฮ้อนหาเย็นกินอยู่ตลอดนะคะ ทุกคน อืมซั่วข่อยสิพ้อเส้นข่อยต้องผ่านด่านผักซะก่อนนะคะอืมผักว่าสิบ่ใส่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่นึงว่าใส่หน่อยก็เผ็ดคุมื้อนี้บ่แม่นหยังเด้ข่อยกินขนมปังนำผัวหลายแล้วไปเป็นคนของเพิ่นซะช่วงระยะเวลาหนึ่งนี่ก็ต้องตัดสินใจ <laughs> ว่าสิกินหยังแน่นะแต่ละมื้อนะคะ มามามาทุกคนคะสูตรใส่ซะเนาะเบิ่งข่อยสิสูตรใส่ซุมเจ้า <laughs> บ่แม่นถ้วยน้อยๆกะละมังหนึ่งนะคะ ทุกคน มาเด้อมาเด้อเบิ่งดูนี่ น้ำร้อนๆนะคะ ทุกคนเดือดผุบๆอืมหลัวมาว่ากันนะคะ ของหลัว แต่ว่าของเมียให้แล้วก่อนบ่ไหวหิวแห้งกินยังกินเขากับบ่อุ่นท้อง กินยังสี่ละอุ่นท้องอุ่นใสนะคะ ทุกคนอืมสุดติ่ง ถ้าบ่สุภาพ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะนี่คือการกินนะคะ พี เอฟ ซี เพิ่นเขามาใหม่เพิ่นว่าสิว่าเอาเสื้อผ้าเจ้าคือบ่ทันได้เปลี่ยนข่อยหิวข้าวทุกคนค่ะอย่าวางซั่นเด้อสิว่าสาวสว่างซกมกโอ้ยบ่ได้แล้วทุกคนค่ะ ลางเทื่อต้องแล่นกับเวลา เพราะ ถึงเวลามานี่ต้องเฝ้าอยู่เฝ้ากินเฝ้าเฮ็ดเวียกต่ออีกนะคะ <coughs> บ่สูดใส่ซุมเจ้าแล้วบาดข่อยสิสูดเข้าข่อยแล้วบาด <laughs> ยังหลายขนาดเลยเฮ็ดจังไดข่อยสิกินเหลือบาดทุกคน อืม ตั้งใจบ่อยากให้กะหล่ำสุกแห้งนะคะ เอากรอบๆ อืม ซดน้ำลงไปไม่แห้งท้องยาวโลด <coughs> ขนาดกินอยู่ก็ยังห้องออกๆอยู่เนาะ ท้องทั้งของทั้งคอน่ะ อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนอืมคักบ่บาดนี่ เอาละ <laughs> ว้าย มีหมกพริกสดเนาะค่ะทุกคน กับกะปิ ยอดโหระพา แฟนตาซีเอาเด้มันบ่มี นี่แหละการอยู่การกินชีวิตต่างแดน ทุกคน <coughs> อืม ข้อยได้ไปเห็นแบบว่า เอ่อ คลิปหมู่คลิปพวกเนาะ เขาไปเบิ่งบ้านนั่นบ้านนี้อยู่ บาดนี้ไปเห็นหัวอกเดียวกันเนาะค่ะ อยู่กับย่า อยู่กับปู่กับย่าทุกคนค่ะ อันนี้ก็อยากไอเตือนเนาะ เตือนแบบสะใภ้มือใหม่ที่เขามาเนาะค่ะทุกคน มือเก่าก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ ประสบการณ์เนาะค่ะทุกคน แม่นหยังบอก เอาเฮ็ดดีกับเขาเจ้าหลาย แพงหลายนะคะ แพงพ่อแพงแม่เขา นุ่ยก็เป็นคือกันบ่แม่นว่าเอาแต่เขา เอาไปเอามาสิเฮ็ดหยังลงไปจั่งซี้แม้แต่สิถ่ายรูป ก็คือจั่งร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานต่อเติมได้ เสียเงินเสียทองเขาได้ แต่ห้ามลงลายเซ็น ห้ามทำเป็นลายลักษณ์อักษรพะนะ โอ้ย ข้อยบ่เคยเห็นทุกคนค่ะ นี่บ่ คือเฮาสิมาเป็นสะใภ้เขา ข้อยก็เลยว่า โอ้ย ข้อยเห็นแต่ข้อยเด้อ อันจุดนี้ข้อยผ่านมาแล้วข้อยบ่อยากพลาดนะคะ แต่ดีที่ว่าข้อยบ่ได้อยู่กับย่านะคะ เรือนนี่คือตายโตคือเป็นของแฟนแล้ว เขาก็เลยบ่ค่อยมีสิทธิ์อิหยังที่มายุ่มย่ามตรงนี้เพราะปานใด แต่ของน้องคนนั้นรู้สึกว่าสิเจอหนักพอสมควรนะคะ ว่าไปอยู่สิไปอยู่เรือนเขาสิไปเรโนเวทใหม่แล้วก็สิถ่ายภาพนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ แต่ปรากฏว่าเนาะแม่ย่าบ่พอใจบาดนี้สูนเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นโอ้ย แบบสิถ่ายภาพเก็บไว้จั่งซี้เนาะว่าเจ้าของเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้นะคะ แต่แม่ย่ารู้จัก บอกแม่ย่าไปว่าข้อยขอถ่ายรูปลงโซเชียลได้บ่ เพื่อสิให้หมู่ได้รับรู้พร้อมว่าข้อยเฮ็ดหยังไปบ้าง บ่ได้ ถ้าเธอสิมาอยู่เธอมาอยู่ได้ แต่ว่าเธอบ่สามารถที่จะมาถ่ายลงถ่ายรูปหรือถ่ายของถ่ายคลิปลงว่าซั้นทุกคน เออ เนาะ นี่ก็คือเรื่องที่แบบเฮาต้องรู้ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ผู้ใดสิมาเป็นสะใภ้มือใหม่ทางนี้นะ ต้องควรคิดดีๆ แล้วก็ศึกษาดีๆ เด้อค่ะนะคะ โดยเฉพาะผู้ใดบ่ทันได้มาเหยียบทางนี้จักเทื่อเนาะ ฮู้จักว่าสิได้อยู่กับพ่อกับแม่เขาน่ะ ให้มายามซะก่อน มาอยู่จักสามเดือนซะก่อน ถ้าผ่านสามเดือนไปได้ ถือว่ารอดนะคะ ถ้าผ่าน ถ้าบ่ผ่านสามเดือน ถือว่าไม่ผ่าน ไม่โอเคนะคะ ทุกคน บอกไว้ก่อนเนาะค่ะ หืม โอ้ย เงือดงอเจ้าของ มาเป่าฟูฟูอยู่บาด อืม เกิดหยังบาด เกิดถกเถียงกันอย่างใหญ่หลวงเลยล่ะทุกคน บ่แม่นธรรมดาเด้ ผู้ลูกเขาก็อยากหนีเนาะ ผู้ลูกชายก็บ่อยากอยู่กับแม่แล้ว อยากจะเมียกับเมียนะคะ อยากจะกลับเมืองไทยกับเมียแล้ว แต่ว่าผู้แม่ผู้เมียเนี่ย อยากให้ผัวนั่นเข้ากันกับ กับแม่เจ้าของจั่งซี้เนาะค่ะ ผู้เมียนี่ดึงผัวเข้าหาแม่ บัดเอาไปเอามาเขาละตบหัวใส่เอาใส่เอาคือว่าล่ะทุกคน นี่ล่ะ สะใภ้มือบ่ว่าแต่แต่ว่าเมืองนอกเด้อ อยู่ไสก็เป็น อยู่ไสก็เป็นนะคะ แต่เพียงแค่ว่า คือ เขาสิเอิ้นอิหยังอะ สิว่าเป็น เอ่อ เป็นที่เขาเป็นต่างชาติบ่หรือว่าจั่งใดข้อยบ่แน่ใจนะคะ แต่มันแตกต่างกันอยู่น้อยเดียว หวยถ้าบ้านเฮานี่เทิงจิกเทิงโขกแม่นบ่ค่ะ ตบพร้อม ทางนี้สิมาตบผัวเมียกันบ่ได้นะคะ คุกอย่างเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเฮาสิเสียประวัติพร้อม อย่าพากันไปหาเฮ็ดเด้อค่ะ แต่ว่าน้องเขาก็มีสติ สติทุกอย่างอยู่เนาะ เขาก็บ่เฮ็ด เขาก็บ่ปากบ่เว้า มีแต่ว่าเตรียมตัวกลับเมืองไทยเลยจั่งซี้เนาะค่ะ กับผัว แต่หมวยว่ามันก็ดีที่เขาตัดสินใจจั่งซั้นโลดกับผัว ผัวก็โอเคนำเลยนะคะ ที่สิออกจากบ้านหลังนั้น แม่ย่านี่สูนแฮงหลาย แม่ย่ากับพ่อปู่ โอ้ กับข่อยข่อยบ่อยู่อันนั้นปานนั้นดอก แต่ว่าน้องเขามาบ่ได้บ่ทันได้โดนเนาะ หมวยว่าอยู่โดนแล้ว ความอดความทนมันก็คนละอย่างกันเนาะค่ะทุกคน มีขีดจำกัดไผมันแต่สำหรับมุ้ยว่า ถ้าน้องเขาตัดสินใจจั่งซั้นก็ดีคือกัน แต่อย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเราต้องควรเรียนรู้ก็คือว่าเราไปอยู่เมืองไทยแล้วน่ะเราสิไปทำมาหากินอิหยังเราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าบ่แม่นว่าจู่ๆกลับเมืองไทยแล้วไปอยู่แบบว่า เอ่อ คือเดี๋ยวค่อยวางแผนกัน มันบ่แม่นเด้อค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจคุมื้อนี้ก็รู้สึกว่าก็ยากพอสมควรนะคะ ผู้ใดที่เป็นนักธุรกิจหลายๆคนก็ล้มละลายหลายเนาะค่ะ แล้วก็เอ่อผู้ใดสิไปเริ่มเปิดโรงเปิดร้านทำนองนั้นก็ยากพอสมควรนะคะทุกคน กับข้าวกับน้ำคิดเบิ่งว่า วิกฤตช่วงระยะโควิดนะคะเฮ็ดจังๆ คนคุมื้อนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้แม่นบ่พ่อค้าแม่ค้าที่เคยเขาขายข้าวแกง เดี๋ยวนี้นะคะมุ้ยเห็นในโลกออนไลน์เขาเจ้ามาขายถ้วยละสิบบาท เริ่มต้นสตาร์ทนะสิบบาท ให้คนได้อยู่ได้กิน เพราะฉะนั้นแล้วเนาะถ้าเฮาหันหน้าไปเมืองไทยนะคะ อย่าลืมว่าเฮานับเงินบาทเด้ทุกคน แต่ถามว่ามันมันดีสำหรับเฮาบ่มันก็ดีคือมันอบอุ่น มันดีที่ว่าเฮาได้อยู่พื้นที่ของเฮาเฮาบ่จำเป็นต้องมาวุ่นวายกับของเขา นั่นเองเนาะค่ะ นี่คือสิ่งที่มันดี แต่สิ่งที่มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าท้อก็คือว่าเรื่องหาเงินหาทองนี่แหละท้อแหน่จักหน่อย อยู่ทั้งที่เขาก็เป็นเป็นระบบเนาะค่ะ คือเฮาหาไป ถ้าเฮาอยู่ทางนี้แล้วเฮาเรียนภาษาอะไรแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานได้ ไปหาอยู่ไสก็ไปได้นะคะ แต่ว่าหากให้ได้ภาษาในจักหน่อยสิดีจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็บ่เกี่ยงการเกี่ยงงาน เจ้าสิได้งานเร็ว นี่คือกรณีทางเมืองนอก แต่เมืองไทยเฮานั่นติข่อยยังคิดแผนบ่ออกเด้ถ้าผู้ใดบ่มีการมีงานมาก่อนนะคะบ่เคยได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดเป็นธุรกิจของเจ้าของเลย สตาร์ทเรื่องธุรกิจนี่ก็บอกง่ายๆโลดเฮาก็ลงทุนหลายนะคะ ทุกคน อืมสิ่งที่ข่อยได้ฟังแล้วโอ้ข้อยก็เทิงเสียใจเทิงคิดดีใจกับน้องเขาเขาได้กลับเมืองไทยเนาะ แต่ว่าอิหยังก็อยู่ยาก อิหยังก็ต้องโดนกำกับเบิดคุอย่างก็บ่เอาเด้อเกินเด้ ข้อยเคยเป็นอิสรภาพจั่งซี้สิมีผู้อื่นมากำกับข้อยข้อยก็บ่มัก ฟังน้องเขาเว้าแล้วน้องเขาก็เป็นคนที่แบบว่า คือเอ่อ โลกส่วนตัวสูงน่ะ ทุกคน สิเฮ็ดหยังก็ตามคือ ไปไสก็ข้อยบ่แคร์จั่งซี้นะ บัดนี้มาเจอกำกับการ บ่มีไผดอกรอดนะคะถ้าเจอจั่งซั้นแล้วนั่นถ้าเราบ่ปรับตัวเข้าหากัน เขาบ่ปรับตัวเข้าหาเราแฮ่งคัก ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะ ประสบการณ์ จะดีหรือร้ายนะคะ ที่เอามาแชร์กัน มุ้ยเว้าคักโลดมันก็เป็นเบื้องต้นนะคะ ให้เฮารู้จักว่าถ้ามาอยู่เมืองนอกแล้ว เออ มันอาจจะนะ อาจจะเจอกับเฮาก็ได้ หรืออาจจะบ่เจอก็ได้ นี่คือให้เอาไปเอ่อพิจารณาเบิ่งนะคะ เพื่อเอาไปใช้ได้เนาะค่ะ มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะเพิ่นก็ถามอยู่ว่า <coughs> มาอยู่นี่เป็นหยังจังบ่ <coughs> ไปอยู่เป็นของเจ้าของโลดมันไปอยู่บ่ได้เพราะว่าผัวที่ซื้อเรือนแล้ว มันก็เลยบอกไป บ่แม่นว่าบ่อยากออกนี่เด้ทุกคน ข้อยก็เบื่อหน่ายที่จะเพิ่นแบบว่าเฮาสิมาสู้มาซนกับอันพี่น้องเขาจั่งซี้เนาะค่ะ อิหยังเฮาบ่พอใจเฮาบ่สามารถเว้าได้เป็นไปบ่ได้เด้กับข้อยข้อยก็ต้องเว้าเพราะหยังถ้ามันถูกข้อยก็คือถูกถ้ามันผิดเฮาก็ยอมรับผิดน่ะนะ บาดนี้ ถ้าข้อยถูกมาให้ข้อยบอกว่าข้อยตัวเองข้อยผิดนี่ข้อยก็บ่เอานำเด้อ นี่ล่ะคือมันเกิดปัญหากับข้อยแล้วข้อยบ่อยากให้ทุกคนพ้อนะคะ จึงได้เอามาแบ่งปันกัน สายฝอมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเข้ามาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ บ่ว่าประเทศใดๆนะ ถ้าเจอแม่ย่าดีก็โอ้ยจะแม่นเด้ออันนั้นซ้ำกันกับถูกลอตเตอรี่เป็นสิบๆใบเด้ แต่ถ้าเจอแบบ รุ่นไฟล่ามธงน่ะทุกคน อีหยังกูก็อยากรู้จัก เงินมึงออกเงินมึงเข้าค่าใช้จ่ายมึงเตินเท่าใด ส่งเสียทั้งบ้านเท่าใดพวดใบสลิปมาพร้อม นั่นไม่ใช่เรื่องแล้วนะคะ นั่นคือ private life คือทุกคนต้องตัดสินใจเอง แต่ว่าเขามายุ่มย่ามหลายเกินไปก็บ่ได้นะคะ เหตุผลจังซั่นบ่ควรที่สิมีในในชีวิตของเฮา เมื่อเฮาเดินทางมาอยู่เมืองนอกแม่นบ่ค่ะ เฮาก็ต้องมี limit ให้เขารับรู้ แต่ว่าบ่ได้ให้รู้เบิดทั้งเบิดเลยนะคะ ว่าเฮามีเงินเท่าใดเฮาใช้จ่ายจั่งใดนู่นนี่นั่น ไปให้ค่ารักษงรักษาทางบ้านจั่งใดโอ้ยสมปิ หลายพ่อพันแม่อีหลีเจอแบบบุกเบิกบ่คือกัน ใครแน่แต่มุ้ยบ่เจอนะคะ ตรงนี้คือเช็คสลิปเงินเดือนข่อยนั่นบ่เจอ ถ้าข่อยเจอบ่โอ้ยจักข่อยสิเล่นงานยาหรือจักข่อยสิไปออดหลอดแล้วข่อยก็บ่รู้จักนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้มาเราเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ กินข้าวไปพร้อมแซ่บคักขนาดปานข่อยกระจุกเลยข่อยฟังน้องเขาเว้าเนาะข่อยก็นั่งฟังโดนเติม อันนั่งก็กินข้าวไปนำล่ะค่ะ คุยไปนำแต่ว่าหากด้วยความที่เฮาแบบอยากอยากจะฟังให้มันเรื่องเล่าที่แบบว่านี่น้องเขาเว้าสี่สิบกว่านาทีข้อยก็นั่งฟังจนจบสี่สิบกว่านาทีโดยที่ว่าเนื้อหาของแต่ละคนเนาะค่ะ ถ้าอยากจะรู้จักว่ามันเป็นจังใดซะแท้นะเขาต้องฟังให้รู้เรื่องอีหลีเฮาจั่งสิรู้จักว่าแก่นแท้ของเขามันเป็นจังใดมุ้ยจึงได้ไปนั่งฟังแล้วโอ้ยเนาะดีที่ว่าผัวนั่นแพงเมียผัวอยากจะกลับไปพร้อมกันกับเมียผัวบ่อยากอยู่กับแม่แล้วผัวอยากจะออกเฮียนออกซ่านไปอยู่ทางอื่นนะ มาอยู่ทางนี้ก็อ่าอยู่นำเพิ่นนำนำพ่อนำแม่จั่งซี้เนาะค่ะก็สิแบบว่าจั่งใดล่ะน้องมุ้ยมุ้ยก็บ่แน่ใจเนาะบ่ได้ติดตามเขาตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้เป็นคลิปที่เฮาเข้าไปแล้วเฮาไปสะดุดนะคะทุกคนเข้าไปเข้าไปเห็น มุ้ยก็เลยได้นั่งฟังโดนเติบ แต่ก็ดีนะคะที่เขากล้าที่เอาออกมาเล่าแล้วก็เอาออกมาแชร์ประสบการณ์ มันเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลย หลายๆคนบ่กล้าเว้าบ่กล้าปาก เพราะหยังศักดิ์ศรีความหยิ่งทะนงของเฮาคิดว่าผู้อื่นได้รู้แล้วนั่นเขาสิเอาไปเว้าพื้นมุ้ยนี่สรรเสริญนะคะ เอาไปเว้าพื้นโลด เพราะหยังชีวิตจริงก็คือเรื่องเป็นจริงนะข่อยบ่อิงนิยายข่อยบ่เอาน้ำเน่ามาแบบเล่าสาเทสานะคะ เพราะว่าข่อยคิดว่าชีวิตข่อยได้เฮ็ดขึ้นมาแล้วนะพ่อแม่ข่อยให้มาแล้วข่อยแต่งงานออกมาแล้วบาดนี้ข่อยบ่ได้อยู่ใกล้เพิ่นข่อยก็อยากให้หมู่พวกนี่ล่ะเอาไปต่อสื่อกันให้เพิ่นฟัง ให้เล่าสู่เพิ่นฟังว่าเป็นจั่งใดลูกสาวเพิ่นนี่คือความเป็นจริงที่ข่อยอยากจะให้รู้จักทุกคนเองนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดแบบคือ โอ้ยโลกสวยนู่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่าไม่พูดหรอกเรื่องนี้น่าอาย จะพูดทำไม อายเขา จะไปอายเฮ็ดหยังความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง ผู้ใดสิมานั่งเคอะเขินอยู่ อันนี้อิ่มแล้วเด้อค่ะ ทุกคนบาดนี้ เคอะเขินอยู่ก็บ่ได้เด้ เว้าไปเว้ามาข่อยก็คันเขียวนะคะ เห็น ข่อยอยู่กับแม่ย่าข่อยจั่งซั้นแล้วแม่ย่าข่อยบ่ได้ค่อยเป็นหยังหลายดอกแต่ว่าที่หนักๆก็คือคนรอบข้างที่มาคอยๆยุแย่งตะแคงรั่ว ที่แรกๆเราบ่เป็นหยังเราตาฮักเราหูจักความเราหูจักนู่นนี่นั่นแต่หลังๆคือเจ็บออดๆแอดๆแล้ว คำว่าค้านนี่ผู้เฒ่าก็สิเริ่มเป็นนะคะทุกคนบ่อยากเฮ็ดหยังด้วยตนเอง แม้แต่มือนี่กำอีหยังจั่งซี้ก็หลุดไว้หลุดไว้เพราะว่าเราบ่อยากเฮ็ดหยังเอง ซาใจอยากให้คนป้อนข้าวป้อนน้ำเลยอายุเพียงแค่เท่าไหร่เอ่อเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนี่ เราก็อยากให้คนป้อนข้าวยัดใส่ปากเราแล้วก็เลยว่าโอ้ยย่าเอ้ยถ้าเจ้ามีปัญญาเจ้ากินเองโลดเจ้าอย่าให้ผู้นั้นผู้นี้มาป้อนเจ้าพอรู้บ่หลังจากที่เจ้าเฮ็ดโตจังซี่แล้วเส้นเจ้าจังมานี่บ่มีไผซอยเจ้าได้อีกแล้วเด้นอกจากเรียวแช่ก็เลยบอกจังซี่เนาะค่ะด้วยลูกสะใภ้แห้งหัวแข็งเนาะทุกคน ว่าง่ายข่อยแห้งเว้านี่ตรงโป๊กโป๊กเข้าไป แล้วว่าคิดตัวกูแน่ก็ได้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เด้ทุกคนค่ะโอ้ยลูกไผก็จักสิว่าจังไดข่อยตัวคนบ่เป็นเนาะ เสตัวไปหน้าไปหลังจั่งซั้นก็ตายพอดีแหละบ่ได้เฮ็ดอิหยังกันสักสักอย่างล่ะทุกคนค่ะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็พอคร่าวๆนะคะมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ เรื่องอิหยังก็ตามนะคะถ้ามันดีเนาะในการที่ มันมันมันสิเป็นเนื้อหาที่แบบอยู่ในเรื่องครัวเรือนก็ตามนะคะมันก็สิมีข้อมูลที่ดีหลักการที่ให้เฮาครองเรือนกันไปหรือว่า เอ่อข้อมูลในการใช้ชีวิตทั้งเมืองนอกพยายามแชร์กัน นี่แหละเป็นสิ่งที่ดีเลยล่ะทุกคนค่ะ จังไดก็ตามฝากไว้นำเด้อจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวละทุกคนกินแล้วแล้วรู้สึกร้อนไปหาอาบน้ำอาบในก่อนบาดนี้นะเดี๋ยวผู้อื่นก็เจ้าก็สิว่าโอ้ยสาวสว่างซกมกหลายนะเจ้าก็ดี <laughs> นี่แหละทุกคนมันเมื่อยมากมันก็เฮ็ดจังไดได้หิวข้าวกินก่อนนะคะข่อยบ่ท่าให้ข่อยอาบนงอาบน้ำแล้วนะบ่คือสั่นกระเพาะสิมายามข่อยก่อนเนาะค่ะทุกคนไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะจังไดดูแลสุขภาพนะคะอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้ะไปละบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ไปละจ้า